สวัสดีครับผม จี ซี ที ข้อมูลซาแคตเตอร์เกมมิ่งอีกแล้วนะครับ โอ้ของวาง เอ่อ จากที่ทราบกันนะครับ ก็คือผมเอาคอมไปซ่อมใช่ไหม ทีนี้ก็ เริ่มใหม่หมดเลยนะครับ งั้นก็ เอามา เอ่อ เริ่มใหม่กันดีกันดีกว่านะครับ ตั้งปกตินะครับ งั้นก็เริ่มกันเลยนะครับ อย่างนี้เลย คู่ครับ โอเค โอเคนะครับ ขอกระเถิบแป๊บนึง โอเค ได้ละ เรา generate โลกนะครับ generate เร็วๆครับ อยากเล่นนะฮะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ปิดเทอม ขนาดปิดเทอมไม่ได้เล่นนะครับ เอาไปซ่อมมานะครับ เพิ่งได้นะครับ โอ้โห generate แบบได้สุดยอดมากๆนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห อยู่ซะบนเกาะเลย หรือเปล่า เกือบจะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เกาะนะครับ โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลย โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ก็วิ่ง เออ เขาบอกห้ามวิ่งเดี๋ยวคือวันแรกช่างมัน ตัดไม้ไปนะครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย แล้วตัดไม้ขาวทำไมมัน achievement มันเสร็จของไม้นั้นวะ เอาซะ ถูกใจเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันแรกนะครับ ก็ ยังน่าเบื่ออยู่เลยครับ ยังไม่ได้ไปผจญภัยเลยมากนะครับ เอ่อ สร้างบ้านนี้ สร้างบ้านน่าจะ น่าจะอยู่ในถ้ำนะครับ เหมือนปกตินะครับ ทั่วไปนะครับ ก็เขาไม่เขาอะผมที่ผมคิดว่านะครับ ก็คือผมคิดว่านะครับ คืนแรกนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ ถ้าไม่จำเป็นใช้ไม้นี่อย่าใช้นี่นะครับ เอาไป ทำ crafting table นะครับ แล้วก็เก็บไว้น่าจะดีกว่านะครับ เผื่อไว้ใช้ในจำเป็นอย่างนี้ไง เข้าใจไหมครับ เออ อย่างนั้นแหละครับ โอเคครับ โอ้โห คอมใหม่ โอเคครับ ไปตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็ ก็เออ ไม่มีอะไรก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็คือผมคิดว่านะครับ สำหรับคลิปแรกนี้นะครับ ก็ เออ จะ อืม ยังไงเดีย จะตัดไม้นะครับ แล้วก็สร้างบ้านกันเลยนะครับ แล้วก็คลิปที่สองนะครับ ก็มาแบบพวกตีมอนทำฟาร์มอะไรพวกนี้น่าจะ ง่ายกว่านะครับ ก็ นะครับ ก็ นะครับ อ่า ครับ ก็ เวลานี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ตัดไม้ไป เรื่อยๆดีกว่านะครับ รอจนถึงสักเย็นๆสักเที่ยงนะครับ ก็ค่อยเริ่มสร้างบ้านกันนะครับ บางทีนะครับ ถ้าโชคดีนะครับ ได้ไม้เยอะมานะครับ สัก เอ่อ แพ็คสองแพ็คนะครับ ก็ได้สร้างบ้านแบบไม้กันเลยนะครับ แต่สร้างบ้านแบบไม้เนี่ยมันจะเสีย เสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ มันจะยังไงอะ มันจะไม่ได้หินไง เข้าใจไหม บางทีเราขุดถ้ำอยู่อะ ก็ เจอถ่านอะไรพวกนี้ก็จะโชคดีไปนะครับ แต่เราขุด เงอะ <laughs> น่ารัก บางทีถ้าเราไม่ได้ขุดถ้ำไงก็คือมันจะไม่ได้ถ่านไงครับ มันก็จะ มันก็จะไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ ไม่ค่อยได้คุยนะครับ หาอะไรคุยดีกว่านะครับ ก็ สำหรับ เกม Lego World นะครับ ก็ ต้องรออีกนะครับ ก็ยังไม่ได้โหลด Steam เลยนะครับ ก็ไม่ได้โหลด Steam ใช่ไหม แล้วก็ พอไม่ได้โหลด Steam ใช่ไหม ก็ไม่ได้ ไม่ได้โหลด Lego World นะครับ พอไม่ได้โหลด Lego World ก็ไม่ได้ cast นะครับ เฮ้ย ทำไมตรงนี้ไม้ขาวเยอะวะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ได้ cast นะครับ เอาช่างมันนะครับ เราได้เห็ดมาแล้วนะครับ เห็ด เออ เห็ดนะครับ เห็ด ไม่เล่นดีกว่า โอเคครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรทำนะครับ <laughs> มันไม่มีอะไรทำอ่ะ มันไม่ มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ สำหรับคืนแรกนะครับ ก็ เออ เขาก็บอกกันหลายรอบนะว่า เราก็บอกหลายรอบนะว่าให้ตัดไม้นะครับ กระต่ายนี่ก็น่ารักนะ อุ้ยมองหน้าด้วย เอ้ย น่ารัก น่ารัก คิคุอโนเนะยาราเลกา เกี่ยวอะไร ไม่รู้นะครับ งั้นก็ได้มามาสักนี้แล้วก็น่าจะพอได้เลยนะครับ ก็ ไปหาที่ขุดถ้ำอยู่กันเลยดีกว่านะครับ ทำไมมัน generate map มาอย่างนี้ อ่ะ ขุดตรงนี้มาเลยไหม ตรงนี้อันตรายนะครับ เราต้องไปตรงนู้นดีกว่านะครับ ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้านะครับ โอเคครับ วิ่งนะครับ เราเจอ โอ้ย เราเจอประชากระต่ายนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขุดไม้หาซีดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห กระต่าย โอ้ย กระต่ายขาว เอ้ย สีครีมนี่ว่ะ โอเคครับ ก็เก็บ sugar cane นะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัด ไม่ใช่ตัด ทุบ เอ่อ ทุบ อืม เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ทุบหญ้าหา seed นะครับ โอ้ย ตรงนี้เจอม้าด้วย โชคดีอย่างนี้ โอ้โห นัน dungeon งั้นเราก็ต้องไปสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะมา สร้างบ้าน <laughs> ขุดถ้ำอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับ ก็ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ ห้านาทีแล้วคลิปนี้ ช่างมัน นานๆไปเลยก็ได้ สักยี่สิบนาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขุด ขุด ขุดถ้ำนะครับ ขุดอย่างนี้นะครับ ให้เราขุด เข้าไปแนวลึกนะครับ ดูก่อนว่าถ้ำมันยาวไหมโอ้ย มันไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า มาดูว่าภูเขายาวไหม ภูเขายาวนะครับ โอ้เจอกระต่ายด้วยครับ สีมันหมาบ้านผมเลย ว่าไงครับ อุ้ยน่ารัก ช่างมันนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ให้เราไป ขุด บ้านนะครับ ให้เรามีบ้านอยู่ก่อนนะครับ สำหรับคืนแรกนะครับ ป้องกันอันตรายนะครับ อุ้ยเราเจอเห็ดสองชนิดเลย การหาของกินน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ สำหรับ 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 เอ้ยมันพูดไม่ถูกว่าสำหรับ สำหรับ สำหรับเวอร์นี้นะครับอ่าครับการหาของกินจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ต่อไปนะครับ โอเคครับอย่างแรกนะครับของที่เราจำเป็นที่สุดในการ craft ของนะครับก็คือเราต้องมี crafting table นะครับครับอย่างนี้นะครับอ่าครับครับอย่างนั้นแหละครับ ก็ให้เราวางไว้เลยนะครับก็ เพราะว่ายังไงอะเราขุดมาเรื่อยๆใช่ไหมเจอหิน หินอ่าเจอหินนะครับ หินแล้วทำไมใช้มือทุบทุบนานอีกนานแล้วทำไมนานแล้วก็ไม่ได้ของอีก เราเลยต้องมีอันนี้นะครับไว้ทุบหินนะครับไว้ใช้สำหรับคืนแรกนะครับสำหรับดินนี่ก็เอ้ย ดินเนี่ยก็ทุบๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนะครับ ก็ดีถ้าเราได้นี้แล้วนะครับก็ให้เราทำการทุบ เอ่ออันนี้ออกนะครับเพื่อจัดหาที่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการสร้างการขุดบ้านของเรานั่นเองครับก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ การขุดบ้านอย่างนี้นี่ก็ต้องเราต้องระวังนิดหน่อยนะครับเผื่อขุดไปขุดมานี่เจอเจอ เจอ ดันเจียนนะครับก็อันตรายไปหน่อยนะครับก็เราต้องระวังไว้นะครับแต่ถ้าเราโชคดีนี่เราจะเจอถ่านนะครับแบบไม่เจอดันเจียนเลยนะครับ ก็นะครับโชคดี ถ้าใครโชคดีนะครับก็จะขอให้ได้เจอถ่านแล้วกันนะครับขอให้ไม่เจอดันเจียนนะครับ ถ้าใครโชคไม่ดีนะครับก็ขอให้เจอดันเจียนนะครับไม่ต้องเจอถ่านก็ได้นะครับ เออ เออ โอเคครับก็ ให้เราขุดนี้นะครับทางออกมานะ แต่เลี้ยงบ้านให้สวยงามนะครับสำหรับคืนแรกนะครับบ้านต้องสวยงามเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็ได้เวลาวาง ได้เวลาวาง crafting table เลยนะครับเราวางไว้ตรงมุมนี้นะครับแล้วก็มุมนี้นะครับเราจะมาวาง copper sulfate เอ้ย <laughs> วางเตาเผานะครับเกี่ยวอะไรกับ copper sulfate นะฮะเรียนเยอะไปหน่อยนะครับปวดหัวนะครับจังหวะนี้ปิดเทอมทั้งทีนะครับก็ยังไปโรงเรียนอยู่นะครับ ไปสอบแก้นะครับ <laughs> อุ๊ยอะไรวะภาคใหม่ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง โอ้ยสวย อือหือสุดยอดนะครับ ใช้ครับเหมือนอย่างอื่นนะครับได้มาสามอันเลยนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง โอ้ my god it amazing นะครับ it amazing in the world นะครับเกี่ยวเกี่ยวอะไรกันนะครับ โอเคครับระวังเอ้ยเราครับ เราครับบันไดเลยดีกว่านะครับกระไดนะครับ โอเคนะครับเราได้กระไดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาวางหลังคาบ้านเลยเอาเอาแล้วจะลงยังไงทีนี้ <laughs> โอ้ยยันจริง โอเคครับก็ให้เราทุบนี้ออกไปนะครับทุบนี้ออกไปนะครับ ทุบออกไปเลยนะครับแล้วก็ให้เราทุบหินนะครับทุบดินนะครับทุบดินออกนะครับแล้วก็ระวังนี่นะครับโอ้ยบ้านสวยนะเนี่ย โอเคนะครับก็ แล้วเราก็มาขุดบ้านกันต่อนะครับอาจจะมีเสียงรถบ้างนิดเล็กน้อยนะครับก็ ไม่ได้เปิดแอร์นะครับวันนี้นะครับอากาศเย็นอยู่แล้วนะครับฝนเพิ่งตกไปนะครับ เอ่อโอเคครับ ไปหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ อ๋อกลับมาแล้วครับโอเคเมื่อกี้ไปเช็คอะไรเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ พอดีว่ามันแหลกๆแปลกๆนะครับก็ไปดูมานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ การขุดหินนะครับก็ การขุด บ้านของเรานะครับเป็นไปด้วยดีนะครับแต่ยังไม่เจอถ่านเลยนะครับจังหวะนี้ ไม่เจอถ่านเลยนะครับ บ้านของเรานะครับดูอย่างนี้นะครับก็ ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับเวลาเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับเราต้อง เราต้องมี skill free running นะครับขึ้นติดอย่างนี้เลยนะครับเราต้อง โอ้ย lag เมื่อกี้ โอเคครับขึ้นทางนี้ง่ายกว่านะครับ ก็ให้เราสังเกตนะครับเมื่อกี้แล้วเราขุดมาประมาณนี้แล้ว ก็เลยอ่ะให้มันขุดทะลุไปข้างหลังนะครับเราต้องขุดลงมาข้างล่างดีกว่านะครับก็ อย่างนี้นะครับก็อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อย่างนี้นะครับอ่าครับก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันยังไม่ทะลุนะครับ ขยายบ้านให้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ใหญ่ดีกว่าเล็กนะครับ หมายถึงบ้านนะครับบ้านมันสร้างง่ายใน Minecraft นะครับ โอเคนะครับ อืมให้เรา ทำโคนะครับทำชาโคนะครับนี่นะครับ เออใส่ไปสักสองอันดีกว่า เอาใส่ไปห้าอันก็ได้ครับรวยไม้นะครับวันนี้ ก็ให้เราอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ขุดเป็นทางลงไปครับนี่นะครับนี่นะครับมาอยู่อย่างนี้นะมันจะสวยกว่านะครับ โอ้ยโอ้เอ้า หมดเร็วจริงโยม โอเคครับใช้ stick นะครับโอเคครับ เราจะได้แสงสว่างมานะครับ It is light โอ้สว่างเหลือเกินนะครับแค่นี้นะครับก็ ทำให้บ้านเราดูสว่างขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอืมนะครับก็ เว้ยแหลกก็ให้เราขุดบ้านไปเรื่อยๆ <laughs> ขุดบ้านวะก็ให้เราเจาะเอ้ย ให้เราสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับมัน ได้หินไปในตัวไงก็หินไว้ทำอะไรครับไว้สร้างอีกหลายอย่างเลยใช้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 สร้าง เออ ใช้สร้างอีกหลายอย่างเลยนะครับ ดีนะครับก็ ก็มืดแล้วนะครับก็เข้าบ้านไปก่อนนะครับดูก่อนนะครับว่าปรับอะไรไว้นะครับ โอเคครับ normal นะครับนี่ล็อกนี่คืออะไรนะไม่รู้นะครับช่างมันนะครับ โอเคนะครับก็ นี่นะครับบ้านของเรานะครับก็ ทำตกแต่งให้สวยงามนะครับเหมือนกับระบายสีตอนอนุบาลนะฮะ จงระบายสีให้สวยงามนะครับไม่รู้สวยแล้วมันดียังไงนะฮะก็ ยังงงอยู่เลยนะครับว่า เพื่ออะไรนะครับ เออ เออ ช่างมันทุบได้ไม่เป็นไรขวานค้อน เอ่อ pickaxe แตกนะครับเราต้องทำการค้าใหม่นะครับการค้าครั้งนี้นี่เราจะค้าเป็น pickaxe ที่ดีที่ดีกว่าเดิมนะครับก็ เรามีใช่ไหมเรามีหินเอ้ยเออเรามีหินใช่ไหมก็เอาใช้หินทำไปเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอเคครับ ใช้หินทำนะ เป็น stone pickaxe นะครับ โอ้ มืดแล้ว ก็ เจาะบ้านไปต่อนะครับ เรื่อยๆนะครับ ว่างๆนะครับ มันจะ โอ้ นี่ไง นี่ไง ไม่ต้องเจอถ่านก็ได้เจอเหล็ก แต่เหล็กนี้มันจะเชื่อมกับ dungeon นะครับ เราต้อง ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ ว่ามันจะมี dungeon เสียง dungeon มาว่ะ โอเคครับ โชคดีนะครับ ไม่เจอ dungeon นะครับ ก็ ให้เรา cobblestone นะครับ มาขุดอุดไว้ดีกว่านะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ ไม่ได้นานอะไรมากหรอกก็มา test นะครับว่า cast ได้ไหมนะครับ ก็ cast ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ผม ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ชอบนะครับ ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้การถ่ายคลิปนะครับ อืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคนที่มาดูนะครับ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆ